โอ้ สวัสดีนะครับผม เมียซื้อลาบมาฝากครับผม เห็นกินข้าวกินน้ำบ่ได้ ก็เลยซื้อลาบมา ซื้อลาบใส่เสียบักกะแลง <laughs> อาบน้ำเพิ่งแล้วพี่น้อง
เออบ่ทันได้อาบก็ว่าสิไปอาบน้ำ
โอ้ ลาบงัว ลาบแดงๆครับผม ถ้วยน้อยมันห้องนี่ขึ้นเนี่ย เนี่ย โอเค ถ้วยน้อยๆห้องพี่น้องเห็นลาบตื่นเนี่ย นี่ เห็นบ่ อุ้ยบ่เห็นดอกเนาะ เห็นบ่ อ๋อ เห็นคำนี้ก็เห็นเนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าวแค่กินน้ำบ่
อืม ไปไปอาบน้ำ
นู่นน่ะผัก แค่ว่าไปซื้อมาให้ครับผม ใส่เลือดบ่หลาย มาสิกินได้จะค่ำบุแต่ว่าก็ต้องกิน กินบ่ได้ก็เอาไว้ขัว ให้แพ่ว่าขัวให้กินมื้อแลง ผักหลายๆพี่น้อง ผักหนอก กินแล้วก็จะไปเฮ็ดงานในมื้อนี้ มื้อนี้ มื้อนี้มื้อจูด บุญบั้งไฟ แดงๆ อืม ก้อยจานๆ เมื่อวานมือแห่ มื้อนี้มือจูด เพิ่งมื้อวานมีบุญงานบวชความอยู่บ้าน มีหลายงาน ช่วงนี้เทศกาลงานบุญหลายเนาะพี่น้องเนาะ หมอลำรถแห่นี่ คนมักม่วนนู้ทางเต้น เต้นจนว่าสุกเนื้อ ขาเปียหมดละ คนมักม่วนเหรอ แต่ว่าตัวไหน ไปเฮ็ดงาน เพราะว่างานมันเร่งนะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่ให้มันทัน มันทันวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบอิหยังนี่ล่ะ พอดีมันหยุดงาน ยา ก็เลยต้องไปเลี้ยงให้เพิ่น โอ้ คือจึงได้บูอยากลาบ มึงมึงตายเลย ไอ้ยังคนนอนบ่อิ่มนี่เนาะพี่น้อง นอนนี่ทีละงีบมันก็ตื่น ข้าวเหนียว แค่ว่าสิเราสิกินกับหยังบุ อยู่บ้านก็เฝ้าเรือน ถ้ามันมีลมมี มีลมมีฝนแหม มีไฟแหมพี่น้อง ต้องมีคนเฝ้า เอาผมข่อยคือยาวเร็วเถอะ ยาวเร็วบ่ ยาวเร็วอยู่เดะเนาะพี่น้อง ก้อยแบบแห้งๆ ใส่เลือดน้อยๆ จ้า ไก่หน่อยก็กวนดีครับ หลายคนถามว่า ปู่อยู่กับไผ ผู้ใดหาข้าวหาน้ำให้เพิ่นกิน ผู้ใดดูแลเพิ่น ปู่ก็อยู่กับป้านวลคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง ก็เพิ่นก็เพิ่นอยู่ก็อยู่เทิงเรือนหลังใหญ่แม่นบ่ล่ะ ป้านวลก็ดูแลหาข้าวหาน้ำดูแลเลี้ยงเพิ่นคือเก่านั่นล่ะ เพิ่นก็อยู่บ้าน บ้านหลังใหญ่บ้านเพิ่น แต่ว่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำน้องบีป้านวลเพิ่นก็หาข้าวให้ตาให้หยังกินคือเก่า ลางคนเป็นห่วงว่าปู่อยู่กับไผ อยู่กับป้านวลน้องบี ลุงแดง ลุงแดงก็สินอนบ้านหลังใหญ่กับเพิ่นนะ แต่ก่อนเพิ่นก็นอนบ้านหลังใหญ่กับลุงแดงนั่นล่ะ เพราะว่าย่าก็ลงมานอนบ้านป้านวลแม่นบ่ล่ะ โอ้ ข้อยกินบ่หมด ข้อยสิเก็บไว้ให้เมียข้อยคั่วให้ก่อน อืม ข้อยกินบ่หมดหรอก มันอยากซื่อซื่อแม่จะทอดหมูให้กินก็บ่อยาก มันก็ได้ส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ คนบ่หิวก็จักสิกินจั่งใด ไปก่อนครับ ขอบคุณหลายหลายที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ สวัสดีครับ